โอ้ดอกไม้ยามเช้าฮะวันนี้ สดใสเลยทีเดียว ก็คือดอกไม้ ที่อยู่เป็น ตามรั้วตามสวนที่เป็นวัชพืชนะหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะ นี่คือตำลึงหวานหรือว่า เบญจรงค์ห้าสี หรือบางคนเรียกว่าอ่อมแซบฮะ เนี่ย ดอกสวยๆอย่างเงี้ย เป็นอาหารได้ดีนักแล ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ โอ้โหเช้านี้ ดอกไม้สวยงามฮะนะ เข้าสู่หน้าหนาวแล้วก็จะมีดอกไม้ให้ชื่นชมกันเยอะแยะเลยฮะ ตามริมรั้วริมสวนเนี่ย นี่ก็คือดอกอ่อมแซบนะหรือว่า เบญจรงค์ห้าสี ก็เป็นชนิดที่เป็นสีม่วงนะ ก็มีทั้งสีม่วงสีชมพูนะสีออกโทนน้ำเงินนะ สีขาวนะ ที่นี่นะเล็กมีอยู่สองสีก็มีสี ม่วงนี่แหละ กับสีขาว ก็ถือว่า สวยงามฮะนะนอกจากจะเป็น ดอกไม้ที่แสนสวยก็สามารถที่จะเป็นผักได้ด้วยนะเนี่ย สามารถที่จะเอาไป ประกอบอาหารได้นะลักษณะเขาเป็นใบแบบรูปหัวใจนะสวยงาม เนี่ยก็สามารถเด็ดยอดไป ลวกจิ้มนะไป จิ้มน้ำพริกนะไป ทำแกงจืดนะก็ได้ฮะหลากหลาย หลายคนอาจจะไม่รู้คุณค่านะรู้ว่าแต่เป็นวัชพืชนะที่อยู่ตามรั้วตามสวน นี่ฮะ นี่ดอกสวยงามนะ บางที่เขาจะเรียกว่าตำลึงหวานนะ เพราะมันอาจจะมีรสชาติคือ รสชาติหวานว่างั้นเถอะนะเขาเลยเรียกว่าตำลึงหวาน เดี๋ยวน้าเล็กจะพาไปดูชนิดที่เป็น สีขาวนะ เอามาจากสุรินทร์มาชำไว้ก็ ติดฮะ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นสีขาวนะสีขาวก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะใบก็เหมือนกันฮะนะ เขามีห้าสีก็เลยเขาก็เรียกว่า เบญจรงค์ห้าสีนะ ซึ่งใบจะเหมือนกันแต่ว่าดอกจะแตกต่างกันออกไปนะ ที่นี่นะเล็กก็จะมีสะสมอยู่แค่ สองสีนี่แหละ ก็เป็นสี ขาวกับสีออกม่วงๆนะ สีชมพูสีเหลืองสีฟ้าอะไรยังไม่มี ครับผมสำหรับเช้านี้นะก็เลาะชมสวนกันนะเลาะชมดอกไม้ในสวนที่เป็น ถือว่าเป็นวัชพืชแต่ว่า สามารถที่จะเอาไปทำเป็นอาหารได้ หลายคนอาจจะมองหาผักอยู่ยังนึกไม่ออกนี่แหละฮะ มองไปที่ ตำลึงหวานหรือว่าเบญจรงค์ห้าสี หรือทางอีสานเรียกว่าอ่อมแซบครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กจินตนา Channel สวัสดีครับ